มัน
ตัดแต่งสวนองุ่นนะครับ
มันมามันไอ้
ชิมดูก่อนนะเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวเดี๋ยวดูกันนะ ก็ ลูกนี้ ฝาดฝาดเปรี้ยว
มันยังมาเนี่ยเนาะ
มันยังเขียวอยู่นะครับองุ่นเขียวอยู่
มันกำลังนั้นเนาะ
นี่ครับผม
พอนั้นเลย
สวยงาม
แตงมาหมดเลยเนี่ย
นี่นะครับผม พวงหนึ่งนะครับหนึ่งกิโลขึ้นหมดนะฮะ ก็มีนะฮะ โอ้ ใหญ่นะครับสวยงามนะครับก็ เป็นสวน ของพี่ชายนะครับ ดูกันไปนะฮะ ทั้งสวนนี่ก็ เขียวๆนี่ก็ใช่หมดนะครับไม่ใช่ว่าเขียวๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับประมาณนี้นะครับ สักสามนาทีก็พอนะครับไว้ลง ติ๊กต็อก <laughs>
ผม
นี่ครับ
ผมตาขับอย่างมัน
สวยงามนะผมก็ นี่นะครับ
เนี่ยอีหัดตังดึงมันไทยจังนั้นนะ
นี่ก็ตัดแต่งนะครับผม อันไหนที่ว่ามัน อยู่ใกล้กันก็ขีบออกไปนะครับนี่ฮะ เพราะว่าถ้ามัน แก่แล้วมันจะแตกนะครับเห็นเจ้าของสวนบอกว่าอย่างนั้นนะครับก็ ก็นี่ครับทำไปนะครับสองสามวันไม่เสร็จแน่นอนครับ บอกว่าทำมาแล้วกี่วันแล้วก็ไม่รู้นะไม่เสร็จมันเป็นงานละเอียดนะครับเนี่ยครับให้มันห่างๆแบบนี้นะครับ ถ้าห่างแบบนี้นี่จะจะดูดูดีและอุดมสมบูรณ์นะครับ เนี่ยครับ แต่งให้มันดูดีมันก็ดูดีครับผม ก็ ดกมากนะครับ ประมาณนี้นะผมก็ เป็นอีกหนึ่งสวนองุ่นนะครับที่น่าจับตามองนะครับ ที่ว่าแล้วก็น่ามาแวะมาดูแล้วก็มาเช็คอินหรือว่า มาชมนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโรงที่สอง โรงที่สองก็ยังนะครับ